ธรรมะสั้นๆเด้อ ผู้ใดอยากเป็นคนงามนั่น คนงามเด้ ธรรมอันทำให้ชาวโลกงดงาม ธรรมะนี่เพิ่นบ่ได้ว่าผู้นั้นสูงผู้นี้ต่ำผู้นั้นดำผู้นี้ขาวเด้ พระพุทธเจ้าของเฮานะ ธรรมอันทำให้เกิดความงดงามแก่ชาวโลกได้นั้น มีอยู่สองข้อ บ่หลายเด้ หนึ่ง <coughs> ขันติคือความอดทน ที่หลวงตาเว้าประจำประจำอย่าหน้าบูด ให้อดเอา เห็นบ่ อย่าหน้าบึ้งอย่าหน้าแข็งอย่าหน้างอให้อดเอา อย่าเครียดให้คนอย่าสร้างคนอย่าสูนให้คนให้อดเอา อย่าปล่อยคนอย่าด่าคน อย่าส่อเสียดคนให้อดเอา เห็นบ่ เป็นต้น บ่ว่าพระบ่ว่าแม่ชีบ่ว่าญาติบ่ว่าโยมพ่อขาวแม่ขาวคือกันเบิดโลก คันผู้ใดอดได้ โลดบ่เกิดโทษเนี่ยว่า คือการก็หลวงตาเว้ามันฟังนั่นน่ะคันผู้นี้หน้าบูดก็เฮาก็อดเอาบ่เว้าให้เพิ่น คันเฮาสิเว้าก็เย็นๆจังซี่นะ เบาๆจังซี่นะ คันสิว่าเมียหน้าบูดเนาะพ่อจอยเนาะ ว่าถามพ่อจอยนี่ดอก สมมติ ก็จะไปจมให้เมีย จะเป็นหน้าบูด อย่าเว้า แม่นบ่พ่อใหญ่ล่ม ญาติโยมพอออกอยู่ทางหลังพุ่นเนาะ บ่ต้องเว้าเฮาก็อดเอาทนเอาก็ เย็นๆเด้อแม่เด้อก็ว่าซั่นตัว มันก็เลยงามคน เห็นบ่ เห็นผู้นั้นผู้นี้ทำบ่ดีก็สร้าง ใส่ขันติพระพุทธเจ้าว่า บ่ต้องโกรธบ่ต้องเกลียดบ่ต้องเครียดบ่ต้องปล่อยบ่ต้องด่ากัน บ่ต้องดูถูกเหยียดหยามประณามกัน อดเอาทนเอาจื้อไว้เด้อนี่ขันติคือข้อที่หนึ่งเด้อนี่ โลดงดงามในที่ทั้งปวงแม่ชีแม่พราหมณ์แม่หยังก็สร้าง หน้าก็บ่บูด เห็นบ่ มันก็งามซั่นตัวคน เด้ออันนี้ฝากไว้ คันเว้าตัวนี้หันชั่วโมงหนึ่งก็บ่จบได้2 ชั่วโมงก็บ่จบได้นี่ บ่แม่นธรรมดาได้ข้อเดียวนี่ก็อดทนเด้อ คันมันแรงก็อดเอาทนเอาอย่าบูดอย่าโกรธอย่าเกลียดให้เทวดาฝ่าดิน บางเทื่อไปจมไม่หอดเทวดาจักมันเห็นอยู่ใส เราจมซะจมซะอยู่วันนี้แม่จมให้แดดแดดหลายก็นี่มันก็โพด ปานว่าแดดมันหูจัก เจ้าของรถบูดอยู่ผู้เดียว เขาก็เอิ่นว่าบ้าบ่พ่อปัว เห็นบ่ จังสินะ ใส่ความอดความทน จังสิเด้อ คันสมมติว่าซิมปุ๊บมันจางก็อดเอาอย่าเฝ้าเว้า อย่าเฝ้าให้อย่าเฝ้าตี คันเข้มก็อย่าเฝ้าตีก็หลวงตาวานะ คันมันเข้มที่ไปยากอีหยังคนมีปัญญา มีน้ำก็เอาน้ำเทใส่เท่าหันหนึ่ง คันเอาน้ำเทใส่ซิมเบิ่งแล้วมันจางก็เอาน้ำปลาใส่อีกมันก็นัวขึ้น มันสิไปยากอีหยัง เท่าหันหนึ่งได เด้อ มานี่ข้อสอง โสรจะคือความสงบเสงี่ยม อดเอาแล้วนี่ ต้องสงบเสงี่ยมนั่นได้กษนาบูดได้ เด้อ อดทนแล้วต้องสงบเสงี่ยมด้วย คันผู้ใดมีธรรมสองประการนี่อยู่ในโลกมนุษย์เท่านี่ หลดอยู่ดี ดี บ่มีผู้สั่ง คนดีนักปราชญ์นั้น ย่อมแซ่สองสาธุการ ว่าดีจริงๆเห็นบ่ อดเอาแล้วบ่ปล่อยบ่ด่าแล้วยังสงบเสงี่ยมธรรมดา ธรรมดา จังสินะ อยู่ในโลกมนุษย์ถ้าผู้ใดอยู่ได้ดังที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้นี้ เรียกว่า มีธรรมคุ้มครองชีวิต นี่ธรรมะมันดีจังสิ บ่เฮ็ดให้คนเป็นทุกข์บ่เฮ็ดให้คนเป็นบาป บ่ว่าพระเจ้าพระสงฆ์องค์เณรแม่ชีแม่พราหมณ์ญาติโยมทั้งหลาย เบิดโลกชาติใดภาษาใดเหมือนกัน พุทธเจ้าเพิ่นแสดงไว้นี่สองข้อนี่ ธรรมอันทำให้ชาวโลก มีความงดงาม เด้อหนึ่งขันติคือความอดทน สองโสรจะคือความสงบเสงี่ยม พูดจาไพเราะสนอโสดอยู่น้ำกันเย็นเย็น จังสิ มีเอียงซอยแย่งซอยเบิงซอย ประคับประคองประคบประงมกัน อย่างอยู่วัดเฮานี่ครูบาอาจารย์เนี่ยกวาดตาด กับซอยกันกวาดคือคุเมิน บิณฑบาต ผู้ไปบิณฑบาตก็บิณฑบาตผู้อยู่ก็กวาดตาดแม่จี้แม่พาม พ่อพามก็ดีก็เบิ่งแย่งลงขั้วเบิ่งแย่ง พุ่นครูบาอาจารย์เบิ่งแย่งกุฏิหลวงตาศาลาริมสาหอดปราสาทธรรมสังเวช นอกจากนั้นดูแลโรงขยะ เบิ่งแย่งซอยกันเบิดวัดเบิดว่าจังสิ เพิ่นว่าน้ำใจอันงดงามเพราะธรรมะชโลมจิต ชีวิตย่อมเกิดปัญญา เป็นแนวหันไหน แต่ว่าคันผู้ใดบ่มีคุณธรรมประจำจิตประจำใจเนี่ยความโง่คือบาปย่อมเกิดขึ้นครอบงำจิต ไม่รู้จักดีไม่รู้จักชั่ว ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษอะไร อย่างพ่อแม่ให้งานแทบล้มแทบตายเนาะลูกหลดเบิ่งแต่โทรศัพท์ เล่นแต่โทรศัพท์สมมติ พ่อแม่หลดเลี้ยงมาพ่อหล่มพ่อตาย ก็น่าสิเบิ่งพ่อเบิ่งแม่จังสินะ นอนตื่นสวยๆอีก พ่อแม่เฒ่าๆลุกขึ้น หนึ่งเข่าหนึ่งป่าอย่างต่างๆเฮ็ดอาหารต่างๆเนี่ยเอาไว้ให้อยู่ให้กินแล้วกินซื่อๆบางคนกินแล้วยังบ่ล้างอีกเงืดบ่ โลกเฮามีเบิดสุอย่างเป็นอย่างไม่ยังเป็นอย่างสั่นเพราะ ธรรมะ ไม่มีในใจ บาปมันก็เลยเกิดขึ้นครอบงำจิต ชีวิตมันก็เลยไม่มีประโยชน์ เห็นบ่ เมื่อบ่เฮ็ดประโยชน์บัดนี้อยู่ในโลก ก็ไม่ได้ประโยชน์ คันผู้ใดเฮ็ดจังซี่เกิดมาเฮ็ดหยังแม่นบ่ญาติโยม เกิดมาตายซื่อๆโบราณเพิ่นว่า หลวงตาหลดโอ้ยได้ยินเพิ่นว่าสูเกิดมาตายบ่ จะแม่นเว้ายาก แต่ก่อนหลวงตาว่าผู้เฒ่าให้ผู้เฒ่าปล่อยผู้เฒ่าด่า คู่มือนี่เพิ่นสอนพิเศษ เห็นบ่ มันก็น่าจะมีปัญสติปัญญาว่าเพิ่นเฮ็ดหยัง ตื่นเช้าขึ้นมาพ่อแม่เฮ็ดหยัง จังซี่นะ ขนาดสิเบิ่งแยงเบิ่งหยังล้างถ้วยล้างจาน นึ่งข้าวนึ่งน้ำให้พ่อให้แม่ได้อยู่ได้กิน คันอยู่ทางเฮือนทางซ่านจังซี่นะ คันอยู่วัดอยู่ว่าก็เบิ่งแยงตื่นขึ้นมา ทำวัด คันคือคู่มื้อนี่ก็สมาทานวัดบอกวัดครูบาอาจารย์ที่เป็นปกตตาภิกษุ ก็เข้าก็ไปรับบอกวัดเมตตาได้นี่ ไปรับบอกวัด ความจริงผู้ปริวาสเนี่ยหาหลอกบอกเองเบิด วัดนี่ คันอยู่รูปหนึ่งก็บอกเจ้าหนึ่งอยู่สองรูปขึ้นไปก็เป็นพระหู ก็บอกอีกเจ้าหนึ่งเป็นเรื่องของปริวาสที่ดูแลเอง แต่ว่าคณะสงฆ์คู่มือนี่เพิ่นให้อนุเคราะห์เกื้อกูลเอื้อเฟื้อเพราะมันเป็นบุญเข้ากรรม บุญเข้ากรรม เพราะฉะนั้นคณะสงฆ์เขาว่าบุญเข้ากรรมก็เลยเอื้อเฟื้อ เพิ่นจะจัดงานบอนหันบอนนี่บุญเข้ากรรมคณะสงฆ์ดูแลเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง จังซี่นะ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเพิ่นจึงแสดงไว้ ให้เอาธรรมะชโลมใจ เมื่อใจมีธรรมะก็เหมือนน้ำที่ใสสะอาด บริสุทธิ์แล้วยังไม่พอ ยังเอาแร่ไปใส่อีกก็เลยเพิ่มคุณภาพขึ้น ขายก็ได้เงินดีมากขึ้นได้เงินมากขึ้น เห็นบอกคนนิยมชมชอบ ข้อนี้ฉันใด เมื่อชาวโลกมีจิต เอาบุญเอากุศลเอาปัญญามาเข้าสู่จิตสู่ใจ เมื่อจิตใจมีบุญมีกุศล มีสติมีปัญญาดีแล้ว ก็สามารถอยู่ในโลกด้วยความผาสุก เห็นบ่ มีอะไรเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน มีอะไรดูแลช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันพูดจาก็พูดจากันไพเราะสนอโสด อยู่ด้วยกันอย่างนี้คนมีบุญมีสติมีปัญญา เป็นคือหลวงตาเว้ามานี่ อันนี้เว้าหน่อยๆได้นี่เพราะฉะนั้นมื้อนี้เนาะเอาธรรมะสั้นๆแต่ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่อีหลี บ่แม่นเรื่องธรรมดาธรรมที่ทำให้คนเรา งดงามในโลก มีสองข้อ ความอดทนขันติคือความอดทน โสรจะคือความสงบเสงี่ยม อยู่ที่ใดจะดีตลอดไป จนวาระสุดท้าย จากไปด้วยความสงบเย็น แล้วก็ไปสู่สุคติ เมื่อจากไปแล้วก็มีแต่คนอาลัยอาวรณ์คิดถึง นึกถึงคุณ อยู่เนืองเนืองอยู่บ่อยๆอยู่เป็นนิจ แม้ตายแล้วก็ยังได้ประโยชน์เป็นประโยชน์แก่คนผู้ เกิดมาในภายหลัง ผู้ใดมาสู่โลกมนุษย์ทำประโยชน์ได้ดังที่กล่าวมานี้สมควรมาโดยแท้เพราะฉะนั้นวันนี้หลวงตาปรารภมาเนาะ ก็เห็นสมควรแก่โอกาสและเวลา ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่พระเถรานุเถระ ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่าย ที่มาแล้วนี้ก็ดีไม่ได้มาก็ดีเราเป็นบุคคลผู้มีบุญ เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนามีศรัทธาเลื่อมใสในคุณของพระรัตนตรัยอย่างมั่นคง แล้วมีโอกาสให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาบำรุงบิดามารดาสงเคราะห์ญาติเป็นต้น หลับตาลงสักนิดสำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลาย สมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้วจิตใจย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้วแล้วเราค่อยน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 พร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้ว พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 พระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี และเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัญญาณี ตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้า พระเถราจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลก อุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของใครของมันเด้อ จากไปแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตาม นึกก็เห็นใบหน้าของพ่อ นึกก็เห็นใบหน้าของแม่แววตาท่านทั้งสอง เมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายสามีภรรยาบุตรธิดาลูกหลาน ครูบาอาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวงตลอดเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอทุกๆฝ่ายจงรับรู้และรับทราบ ขอให้อนุโมทนาสาธุการเหมือนกับตนทำเองถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่าย ที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดีทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลก ขอจงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็น เจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ นึกคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรมขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและในที่สุดขอให้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรมนำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกท่านทุกรูปทุกคนเทอญ